ต่อไปเป็นปฏิโลมปุจฉา เปิดหนังสือไปที่หน้าสองร้อยสามสิบสอง สันนิษฐานมนาเคยเกิด เป็นการสองปุคโลมนาเคยเกิด สังทยาท่อนแรกแต่คานาไม่ใช่กำลังเกิด นี่ก็เป็นการหนึ่งปัจจนิก สังทยาท่อนที่สองมนาก็กำลังเกิด นี่เป็นการหนึ่งอนุโลมะใน เริ่มต้นหาองค์ธรรมที่สันนิษฐาน มนาเคยเกิดก็ต้องเป็นภูมิที่มนาเกิดได้ กามรูปอรูป แต่ต้องเว้นสุทธาวาส เพราะนี่คือการสองปุคโลนะ อนุโลมะไหนสุทธาวาส จะไม่มาในองค์ธรรม ที่เป็นอนุโลมะในการสองปุคโล เราก็ต้องเว้นสุทธาวาสไป ได้กามสองขารูปสองขาอรูปสองขานะ เป็นภูมิที่มนาเกิดได้ทั้งสิ้น แล้วก็เนื่องจาก เป็นการพูดถึงอดีต ก็ต้องทั้งสองขาเลยนะ สังทยะท่อนแรกต้องการองค์ธรรมที่แต่มนาไม่ใช่กำลังเกิด นะ องค์ธรรมรวมหรือองค์ธรรมที่เป็นแพทเทิร์นของคานาไม่ใช่กำลังเกิดเนี่ย มีอยู่สามกลุ่มนะ มีสามกลุ่ม ก็คือกำลังตายบกพร่องเกิดไม่ได้ เราก็จะไปดูในสันนิษฐานว่ามีขาตายไหม มี กามขาตาย รูปขาตาย อรูปขาตาย ได้ตายมาสามภูมิ ขาตายสามภูมิ แต่ แต่ รูปกับอรูปเนี่ยจะได้ขาเกิดเพิ่มอีก เพราะอะไร เพราะรูปกับอรูปเป็นกมดของขานา จึงได้สองขา เราก็จะไปรวมไว้ในกลุ่มกมดนี้ เห็นไหม รูปสองขา อรูปสองขา ดังนั้นในกลุ่มขาตาย ก็จะเหลือเพียงกามขาตายอยู่ ชุดเดียว นะ ต่อไปคานาไม่ใช่กำลังเกิด ในฐานะบกพร่อง บกพร่องเนี่ยจะอยู่ในกามขาเกิด นี่มีกามขาเกิดก็ต้องมีคานาบกพร่องได้กี่คน คานาบกพร่องสองคนหลัง ก็คือคนที่สองกับคนที่สามนะ จากนั้นก็ไปอีกกลุ่มหนึ่งคานาไม่ใช่กำลังเกิดในฐานะเกิดไม่ได้ หรือภูมิที่เป็นกมดของคานาก็นี่รูปอรูปมาสองขาเลยนะ กมดเนี่ยมาสองขาเลยนะ นะ จากนั้นเราก็จะมาดูองค์ธรรมคร่าวๆนะซึ่งผ่านมาแล้วทั้งสิ้น กามขาตายก็ผ่านมาแล้ว บกพร่องสองคนหลังก็ผ่านมาแล้วรูปอรูปสองขาก็ผ่านมาแล้ว กามขาตายกำลังตายในกาม ก็คือปุสี่ผลสี่ ซึ่งกำลังตายในกามภูมิที่เรียกว่าภังคขณะสมังคี ของกามาวจระจุติจิตสิบเจตสิกสามสิบสามกัมมชรูปที่ดับครั้งสุดท้ายกับกามภูมิสิบเอ็ด ต่อไปเป็นบกพร่องคานาบกพร่องได้สองคนหลังนี้นะ ก็คือทุหนึ่งสุหนึ่งที่เป็นสังเสทชะและคัพภเสยกะ อันคานะเกิดไม่ได้ซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิ ทุหนึ่งสุหนึ่งที่เป็นคัพภเสยกะผู้จะตายในระหว่างคานะยังไม่เกิดซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิ ที่เรียกว่าอุปาทกณธรรมังคีของอเหตุกะปฏิสนธิจิต สองเจตสิกสิบกัมมชกลาภสามหก กับกามภูมิเบื้องต่ำห้าเว้นนิรยภูมินะ ต่อไปเป็นกมดได้รูปสองขาอรูปสองขา นะรูปสองขาอรูปสองขา ถ้ามาสองขานะไม่ต้องเรียกนะไม่ต้องเรียกก็คือไม่ต้องมีกรรมะที่เรียกว่าอุปาทกณธรรมังคีหรือภังคกณธรรมังคีนะ เราจะพูดรวมไปอย่างที่เคยบอกว่า สองขาไม่ต้องเรียกเพราะเขามาเองได้สองขามาเองได้นะไม่ต้องเรียก ก็เท่ากับว่ารูปอรูปสองขาเราจะมารวมกันอย่างนี้ติหนึ่งผลสี่ไปเลย ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในรูปภูมิอรูปภูมิกับรูปภูมิสิบ ที่เป็นสิบเพราะอะไรเพราะเว้นสุทธาวาสห้าและก็ไม่มีอสัญอยู่ในนี้ด้วยนะ อรูปภูมิสี่เว้นสุทธาวาสภูมิห้าอสัญญาสัตตภูมิหนึ่ง ต่อไปหมดหลังหมดหลังคานาก็กำลังเกิดนี่จะง่ายมากนะ ต้องเป็น ภูมิที่คานาเกิดได้คือกามภูมิแล้วก็ต้องเป็นขาเกิดด้วยนะกำลังเกิดในกาม หมดหลังนี้ก็จะเหมือนกับ องค์ธรรมของอนุปุหมดหลังหรืออามันตาที่ผ่านมาเมื่อครู่นี้เองนะ กำลังเกิดในกามก็ปุสี่ผลเสขาบุคคลเบื้องต่ำสองอันมีคานะเกิดได้ซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิ ที่เรียกว่าอุปาทกณธรรมังคีของกามาวจระปฏิสนธิจิตสิบเจตสิกสามสิบสามกามชกลาภสามเจ็ด กับกามภูมิสิบเอ็ด ต่อไปไปดูวิสัชนากัน วิสัชนาเนี่ยพยายามดู ให้มันเชื่อมโยงกับองค์ธรรม นะ จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจและจำได้แม่นยำ เมื่อเราดูวิสัชนา ประกบประกอบควบคู่เชื่อมโยงกับองค์ธรรมนะ ในหมวดแรกได้องค์ธรรมมาสามชุด หรือสามกลุ่มนั่นเอง ชุดแรก กามขาตาย กำลังตายในกาม วิสัชนาว่าไง กามาวจราจวันตานังนะ ตรงตัวเลยนะ ชุดที่สองได้บกพร่อง บกพร่องเนี่ย เกิดอยู่ในกามนะ กำลังเกิดในกาม แล้วก็คานาบกพร่อง คานาบกพร่องกำลังเกิดอยู่ในกาม นี่ อคานกานังกามาวจรังอุปปัชชันตานังก็ตรงตัวอีก อีกชุดหนึ่งกมดนี่มาสองขาเลยนะ รูปอรูปสองขาก็ง่ายหน่อย รูปาวจรานังอรูปาวจรานัง สังเกตอรูปาวจรานังนะ ถ้าไม่ได้มาตามหลังรูปาวจรานังเนี่ย หรือมาเดี่ยวหรือตามหลังกาม ตามหลังอสันก็ดีเนี่ย เราจะวิสัชนาว่าอรูปานังนะ แต่ถ้าอารูปสองขาเป็นวิสัชนาที่ตามหลังรูปาวจรานังหรือรูปสองขาเช่นนี้เนี่ย เราจะ ปรับคำวิสัชนาให้มันล้อตามกับรูปาวจรานัง ก็คือจากอรูปานังไปเป็นอรูปาวจรานัง มันจะล้อตามกันนะ รูปาวจรานัง อรูปาวจรานัง อย่างนี้นะ ให้สังเกตไว้ จากนั้นไปหมวดหลัง หมวดหลัง ได้กามขาเกิดกำลังเกิดในกาม ตรงนี้ก็มีโอกาสพลาดเป็นกามาวจรังอุปปชันตานังไปได้นั่นผิดนะ ที่ผิดเพราะอะไร เพราะว่าถ้าเราวิสัชนาว่ากามาวจรังอุปปชันตานังเนี่ยมันจะได้ ทั้งคานากำลังเกิดและคานาบกพร่อง แต่ประเด็นนี้องค์ธรรมนี้เขาต้องการคานากำลังเกิด เขาไม่ต้องการคานาบกพร่อง เราจึงต้องระบุชัดเจนว่าอันมีคานะเกิดได้ ซึ่งกำลังเกิดในกามภูมินั่นเองนะ อันมีคานะเกิดได้ ก็สักคานะกานังอุปปัชชันตานัง ทีนี้ถามว่า ตรงนี้ ระหว่างสักคานกานังกับอุปปัชชันตานังต้องใส่คำว่ากามาวจรานังไหม ตอบว่าไม่ต้อง ถามว่าเพราะอะไร ตอบว่าเพราะว่าคำว่าสักคานกานังเนี่ยเป็นคำที่คลุม คลุมอยู่แล้วว่าเกิดอยู่ที่ไหน เพราะฆานะเนี่ยเกิดในกามได้เท่านั้น ไม่เกิดในภูมิอื่น ดังนั้นเมื่อเรา ใช้วิสัชนาว่าสคานะการนังแปลว่าบุคคลที่มีฆานะเกิดได้เนี่ยแปลว่าคนนั้นก็เกิดอยู่ในกามแน่นอน ไม่ได้เกิดอยู่ในภูมิอื่น ดังนั้นเราไม่ต้องใส่ ถ้าใส่แปลว่าอะไร มันก็แปลว่าผิดด้วยมันก็แปลว่าเกินความจำเป็นด้วยนะไม่จำเป็นต้องใส่พระพุทธเจ้าท่านจึงไม่ได้ วิสัชนาโดยใส่คำว่ากามาวจรังไว้ไงนะ ต่อไปเราก็จะมาอ่านพร้อมๆกันนะ เป็นอนุโลมะใน ปฏิโลมะปุจฉา นะการสี่ปุคโลคู่คู่ มนาคานานะปฏิปุก็มนาคานา อ่านพร้อมๆกันหน้าเท่าไรหน้าสองสามสองหนังสือหนังสือ ยัสสะวาปนายัตถามานายตนังอุปเชทะ ตัสสะตัตถะคานายตนังอุปชติติ หรือว่า มนายตนะเคยเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใด ฆานายตนะก็กำลังเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม วิสัชนากามาวจราจวันตานังอาคานะกานังกามาวจรังอุปปัชชันตานัง รูปาวจรานังอรูปาวจรานังเตสังตัทธะ มนายตนังอุปชิทธะ โนจะเตสังตัทธะคานายตนังอุปชติ สะคานกานังอุปปัชชันตานังเตสังตัทธะ มนายตนันจะอุปชิทธะกานายตนันจะอุปชติ เมื่อบุคคลเหล่านั้นกำลังตายในกามภูมิ บุคคลที่ฆานะเกิดไม่ได้เหล่านั้นกำลังเกิดในกามภูมิ และบุคคลที่เกิดอยู่ในรูปภูมิอรูปภูมิ ในภูมินั้น มนายตนะเคยเกิดแต่ฆานายตนะไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลเหล่านั้นในภูมินั้น บุคคลที่มีฆานะเกิดได้เหล่านั้นกำลังเกิดในภูมินั้น มนายตนะก็เคยเกิด ฆานายตนะก็กำลังเกิด องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ ปุถุชนสี่ผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังตายในกามภูมิที่เรียกว่าภังคกณตมังคี ของกามาวจรจุติจิตสิบเจตสิกสามสิบสามกามจารูปที่ดับครั้งสุดท้ายกับกามภูมิสิบเอ็ด ทุกติอเหตุกาบุคคลหนึ่งสุคติอเหตุกาบุคคลหนึ่งที่เป็นสังเสทชาและคัพภเสยกะ อันกานะเกิดไม่ได้ซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิ ทุกติอเหตุกาบุคคลหนึ่งสุคติอเหตุกาบุคคลหนึ่งที่เป็นคัพภเสยกะผู้จะตายในระหว่างกานะยังไม่เกิด ซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิ ที่เรียกว่าอุปาทกนสมังคีของอเหตุกะปฏิสนธิจิตสองเจตสิกสิบกามจักลาภสามหก กับกามภูมิเบื้องต่ำห้าเว้นนิรยภูมิ ติเหตุกาปุถุชนหนึ่งผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในรูปภูมิอรูปภูมิ กับรูปภูมิสิบอรูปภูมิสี่เว้นสุตาวาสภูมิห้าอสัญญาสัตตภูมิหนึ่ง และปุถุชนสี่ผลเสกาบุคคลเบื้องต่ำสองอันมีกานะเกิดได้ซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิ ที่เรียกว่าอุปาทกนสมังคีของกามาวจระปฏิสนธิจิตสิบเจตสิกสามสิบสามกามจักลาภสามเจ็ด กับกามภูมิสิบเอ็ด องค์ธรรมของสันสยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้น สาธุ